ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ผมสแตม LMTY เล่นมันทุกอย่าง จะมาเล่น Henry Stickmin Collection นะครับ ซึ่งเรากำลังจะเล่น route สุดท้ายของฉากบุกเรือเหาะกันแล้ว หลังจากความเดิมตอนที่แล้ว Charles ก็ได้ช่วยเหลือทำให้เราผ่านเนื้อเรื่องไปอย่างราบรื่นครับ
I get to bring out the big guns.
เอามาเลย big gun ปืนใหญ่จัดมาชาลี โอ้โห มันโดนทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่อยากให้โดนนะครับ ตายเละ <laughs> ไม่โดนประตูเลย วันนี้เรามาเก็บฉากจบที่เหลือกัน เหลืออันสุดท้ายครับ Cannonball เราดีดตัวแอนตัวไปแบบนี้แหละ กระโดด ดีดตัว
I've been looking at the numbers here. What do you think?
นะครับมีตัวเลขนี้ให้ดูครับเป็นไงบ้าง
Ah, yes. Let me have a look.
นี่ superhero landing
Go, go, I'll hold him off.
หนีไปแล้วเหรอ หัวหน้าหนีไปแล้ว เราทำไงดี มาเขาท้ามาเราก็ต้องสู้กลับครับ ไปเลยเลเซอร์ ยิงใส่ อ้าวมันถอยหลังมันแรงเกินไปมัน <laughs> กดนิวตันที่3ครับเนี่ยครับเราถอยหลังไปเลยโดนดันกลับไป50 50เก้าอี้มันธรรมดาไปติด boost นี่แหละ เขาท้ามาเราต้องรุนแรงใส่ ยิงไม่เข้ายิงไม่อ้าว ยิงไม่เข้าครับเราเข้าจริงครับเข้าผนังไปเลยเข้าเละเลยครับ สุดท้ายก็ต้องเลือกเก้าอี้ครับมาเก้าอี้ทำอะไรได้ เฮ้ยวิ่งตามเป็นโซนิก <laughs> ฮ่าไปแล้วบาย หัวหน้าครับ
Everyone listen up.
เฮ้ยทุกคนฟังไว้
Security alert. Keep a lookout for a guy with a big plastic ball.
ให้ ดูคนที่อยู่บนพลาสติกไว้เอาเรื่องจริงนะ เฮ้ยมี boost เร่งความเร็วใส่ จับหัวหน้ามันครับ โอ้โห ไม่รู้จับหัวหน้าได้ไหมแต่เราเละคา <laughs> ประตูไปแล้ว โอเค น้ำโดนทุบ <laughs> เนี่ย ไปครับไปทางป้องกันครับไม่ได้ครับ เลือกพลาดอีกแล้วผมแม่นยำจริงๆนะดีดตัวรอดครับ วิ่งตามหัวหน้า
Hurry up now, activate the doors.
นะเฮ้ยเขา activate ประตู เรามีอะไรบ้าง มีไม่ทันครับมันเร็วมากโอ้โน บอกไม่เอา Quick Time Event แล้ว เอาใหม่ครับเราวิ่งไล่ด้วยความมุ่งมั่นในการจับหัวหน้าให้ได้ มี3ตัวเลือกยังอ่านไม่ทันเลยครับตัวเลือกคราวนี้มันเร็วมาก นี่มัดเล็ก ไปเลย โอ้โหน่าจะเจ็บ <laughs> บอกว่าน่าจะดีกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นแบบแรดนะครับไลโน่ในสไปเดอร์แมนนะครับมันชนเหล็กไปได้ ไป
Hurry up now, activate the doors.
50 50บนล่างบนร้ายล่างดีเอาบนแล้วกันบนน่าจะดีแล้วคราวนี้ถั่ว กินถั่วครับ โอ้ยมีตดหน้าเกลียดมากแต่ผ่านได้ <laughs> โอ้โห รูดการ์ดไม่ผ่านนะแสดงว่าไม่ได้ดูไกด์การรูดการ์ดละสิไม่ผ่านนะต้องไปดูไกด์ใน Among Us นะครับ นี่กางเกงหุ่นยนต์ ไป ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเลยไปหน่อย <laughs> ขึ้นเลยครับมาเอาง่ายๆแล้วกันครับ rocket jump ไม่น่าจะผ่านนี่ดันเหล็กแบบแมกนีโตครับ มันไม่ดันเหล็กไอ้ที่เหยียบอะครับ <laughs> ยูเบนเดอร์แฮร์รี่นี่มันล้อแกนดาไปครับคือคนเล่นเป็นแมกนีโตเขาเล่นเป็นแกนดาบอะครับ สงสัยต้องใช้ rocket jump ขึ้นไปครับเป็นเทคนิคในการเล่น FPS บางเกมครับใช้จรวดในการกระโดด จัดไป อ้าวเลย ผ่านได้มา
Get away. Now I've got you.
น่าฉันได้ตัวแกแล้วมา มี2ตัวเลือกมีมีดกับโยโย่ เอามีดแล้วกันมา เฮ้ <laughs> โอ้ยนี่มันแบบ ตัดฉากต่อสู้แบบ FinalFantasy ครับมากดสู้นี่โจมตี มันเอาระเบิดกลับมาชิวๆครับ เกม RPG เราสู้กันนานๆครับ เอาตายเลยเหรอเฮ้ยทีเดียวตายเลย <laughs> มันบอกว่าโอ้ option ทั้งหมดนี่เลือกไฟเหรอน่าเบื่อจังเอ้าโดนด่าอีกมาเราไม่ยอมครับเรากลับมาใหม่ ไอคนที่เป็นมือขวาบริสใช้ skill แล้วกันนี่ suplex ใน Final นี่ suplex แม้กระทั่งรถไฟก็ทำมาแล้วนี่600เป็นไงล่ะ โอ้มันเอาปืนมายิงใส่พันกว่าตายครับไม่รอด <laughs> เรา suplex รถไฟได้ครับแต่จัดการเขาไม่ได้ครับมือขวาเนี่ยมันเก่งเหลือเกิน ถ้าเธอเราอุปกรณ์กับเวทมนต์ต้องใช้เวทมนต์สิครับ เป็น FinalFantasy ทั้งทีนี่ ท่องคาถาเอ้ามันใช้ reflect สะท้อนกับ ปล่อยไฟ สะท้อนเรียบร้อย <laughs> มันใช้ reflect <laughs> โดน backfire ครับตามนั้นครับ โดน backfire นี่คือไฟตรงตัวกับไฟย้อนกลับ เหลือตัวเลือกเดียวแล้วครับความแม่นยำในการเลือกตัวเลือกผมก็ยังอยู่ครับมา <laughs> เรา ใช้โอ้โห เลื่อยยนต์นี่หัดอัดไปจะ 7,000 กว่า สุดยอดครับตัวสั่นแบบนี้มันตายแล้วครับ ได้ประสบการณ์ด้วยนะอย่าลืม FinalFantasy เนี่ย <laughs> ได้เต็นท์มาด้วย <laughs> มีเพลงดีใจแบบคล้ายๆ FinalFantasy ด้วยครับมา เราผ่านไปได้แล้ว โอ้ย มีล่อน jet boost ไป jet boost ทำไมมันลงไปข้างล่างอะมันเจ็ตไม่ขึ้นอะ buff เนื้อ นี่ buff พละกำลังนี่ขาแข็งแรงเอาระเบิดแข็งแรงมากไป <laughs> ไม่ได้ เห็นผลใน8นาทีมัน8วิมันเรียบร้อยไปแล้ว ใช้ยานบินแบบปกติก็ได้ นะล่อนผ่านไปอย่างสวยงาม มีคนตบมือด้วยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย นี่จับตัวหัวหน้าได้แล้ว มา ไม่รอดแน่บอกเลยเรามีตัวหัวหน้านายแล้ว
Listen, you've defeated my right-hand man. You've defeated me.
บอกว่าจัดการมือขวาได้แล้ว
I surrender the airship to you.
ฮะให้ยาเลยเหรอ เราจัดการหัวหน้าได้ด้วยเขาก็บอกว่าให้ยานเลยครับ เราก็อยากได้ยานนะแต่ว่าจะเลือกตัวไหนได้บ้างอ๋อมันมีสัญลักษณ์ด้วย ห่อซ้ายขวา มีกลับไปให้กับรัฐบาลกลับไปจอยท็อปแพท เดี๋ยวลอง นี่แล้วกันเราไม่ไว้ใจหัวหน้า ใช้ล่มชูชีพ เพื่อช่วยอ้าว หัวหน้าลงไปแล้ว Butterfinger อันนี้มันฉากสไปเดอร์แมนนะครับภาค2ครับที่แบบ ออกโตปุสมันโยนป้าเมย์ลงไปแล้วมันบอกกับบัตเตอร์ฟิงเกอร์ครับมันล้อหนังครับ รถถังนี่มันแบบโลโก้เว็บแฟตที่ชอบเล่นครับผมชอบมาก จะรอดไหมเนี่ยเอารถถังลงไปอย่างนี้ เราไม่ไว้ใจท็อปแพทครับเราส่งมอบไปให้กับรัฐบาลดีกว่า นี่ Charles เราต้องการล้างประวัติเรียบร้อยนี่ ท่านประธานาธิบดีเซ็นให้เรียบร้อยแล้วครับเราเป็น คนดีสีสังคมครับ ล้างประวัติเรียบร้อย นี่ขับรถถัง ของนิวกาวกลับไป จบไปอีกหนึ่งฉากจบนะครับ กับฉากจบส่งมอบคนร้ายพร้อมกับขับรถถังสปอนเซอร์กลับไป5เหลือ unique fail อีก6ครับเราไปตามเก็บให้ครบก่อนที่จะไปฉากจบสุดท้ายดีกว่า เหลือนี่ครับ เราต้องไม่กดครับ เละเทะ <laughs> เละเทะครับแบนเป็นกล้วยปิ้ง อันนี้ เราต้องเลือกให้ ผิดครับ
Hurry up now, activate the doors.
เพื่อเอาฉากจบอีกอันหนึ่ง นั่นคือวับ โอ้ยวับ หัวหน้าเหนื่อยนี่วับมาแล้ววับมาแล้วเราตัวแข็ง <laughs> สภาพจิตใจไม่พอครับในการข้ามมิติ ฮะเรายังมีไอ้นี่อยู่ครับโยโย่ นะใช้โยโย่สิ เอ้ยนี่มัน เกม Mother ครับเป็นเกม RPG เกมหนึ่งของเครื่อง Nintendo ครับ นะเราลองตีธรรมดาเขาดู Attack นี่ตีมือขวา มือขวาสร้าง shockwave กลับมา510ตายสิครับ <laughs> เสียงเอฟเฟกต์มันใช่อะครับล้อเกม มันบอกว่าเนี่ย expect อะไรกับการเอาโยโย่ตีนั่นสินะเอาโยโย่ตีเนี่ยน่าจะไม่เจ็บ โห part นี้นี่แบบ ล้อทุกอย่างครับที่เป็นเกมอะครับแล้วก็หนังครับ นะเกม Mother เราต้องใช้พลังจิตครับ ใช้แฟต นะยิงปืนใส่เรียบร้อย <laughs> ขนาดไปเก็บฉากจบยังแพ้ครับ นะครับเสียงเน่า ถ้าโดนแฟตใส่ก็ร้องเหมือนกัน 50-50 ครับมีให้เลือกเหมือนเดิมครับ ไม่เคยเลือกถูกตั้งแต่ตัวเลือกแรกครับผมเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้มาก เมื่อกี้ ไอฉาก final นะครับเลือก3เนี่ยคือถูกต้องแต่คราวนี้มันน่าจะดักผมเลือกป้องกันแล้วกันมันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น โดนต่อยน่ะเอามันต่อยรัวเฮ้ยทำไมมันต่อยรัวแบบเนี้ยมันโกง ทำไมนายใช้เกิน1 turn นะนายเกม turn-based ต้องผลัดกันตี <laughs> เนี่ยครับ มันบอกว่าคนที่ไม่สำเร็จนี่พูดไว้บอกว่าการบุกที่ดีสุดคือการรับที่ดีสุดครับเรียบร้อยครับ การป้องกันไม่ช่วยอะไรครับเละ เราต้องใช้สิ่งของครับ ยิง Bottle Rocket ผ่านได้ เย้ชนะแล้วครับ โหนี่เป็นการชนะอีกรูปแบบหนึ่งได้ EXP เยอะมาก แต่เลเวลไม่ up เราผ่านไปได้ครับอันนี้เราน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เราข้ามไปฉากสุดท้ายเลยใช่ไหมน่าจะครบหมดแล้วนะครับเหลือฉากสุดท้ายนี่แหละ เพื่อฉากจบอีกแบบหนึ่ง dummy กับ missile dummy เนี่ย50-50ผมว่า missile น่าจะผ่านได้ไปเลย missile ยิง อ้าว ไม่โดนอ่ะ มันยิงกลับครับเละเละเทะเราไปทั้งยานเลยครับ <laughs> โอ้โหได้ achievement ครบครับ fail ครบทุกอันนึกว่าจะได้ฉากจบก่อนอ่ะไปเอา fail ครบก่อนซะงั้น <laughs> ผมนึกว่าแบบยิงโดนนะครับยิงไม่โดนใช้ dummy แล้วกัน นี่ ก็มองไม่เห็นด้วยเนอะ ฮ่าฮ่าเราโยนศพปลอมลงไปแล้ว
You think they're alright?
เนี่ย
Pretty big fall.
ลงมาขนาดนั้นนี่จะเป็นไรไหม
I'm sure Henry has a plan.
ฉันคิดว่าแฮนรี่ก็มีแผนนะ
What is it?
นี่อะไรเนี่ย
Henry!
<laughs> เฮนรี่เนี่ยครับยึดเป็นหัวหน้า <laughs> ฉากจบแบบกลายเป็นหัวหน้าแก๊ง นี่ครับเราเป็นหัวหน้าแก๊งท็อปแพทกลายเป็นสุดยอดของสุดยอดอาชญากรรมอีกทีหนึ่ง คราวนี้เราก็สามารถเล่นซีวิไลได้แล้ว โดยที่ไม่มีใครมาขัดขวางเรา เรียบร้อยครับเราเก็บฉากจบแล้วก็ฉาก fail ครบแล้วของ episode บุกเรือเหาะนะครับ วันนี้ก็สนุกมากนะครับกับฉากที่ 3 การบุกเรือเหาะเนี่ยเรียกว่ามีการล้อเกมแล้วก็หนังแอนิเมะเยอะเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไปดูฉากต่อไปคร่าวๆดีกว่าครับว่าเราจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหหนีคุกแสดงว่าเรามีโอกาสที่จะโดนติดคุกอีกรอบครับดูจาก intro แบบนี้ ซึ่งเอาไว้เจอกันใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูวิดีโอมากนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง LMTY เล่นมันทุกอย่าง ไว้เจอกันในโอกาสหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเพราะพวกเราคือ LMTY เล่นมันทุกอย่างสวัสดีครับ